คิวบีดาวรายเดือน อันดับที่ 1 ขายสด 5,000 ดอลลาร์ถึง 50,000 โบนันซ่า 1% อันดับที่ 2 ขายสด 51,000 ดอลลาร์ถึง 500,000 ดอลลาร์ โบนันซ่า 2% อันดับที่ 3 ขายสด 51,000 และสูงกว่า โบนันซ่า 3% หมายเหตุ จะผ่านการรับรองได้อย่างไร ธุรกิจใหม่จากการอ้างอิงตนเองหรือโดยตรงภายในเดือนปฏิทิน นั่นคือวันที่ 1 ถึงวันสุดท้ายของเดือนนั้น ประโยชน์ที่ได้รับคืออะไร สะท้อนให้เห็นใน QB Income Wallet ค่าคอมมิชชั่นจะถูกแจกจ่ายในวันที่ 1 ของเดือนตามปฏิทิน ถอนเงินทุกวันจันทร์ถึงวันเสาร์ตั้งแต่ 0 นาฬิกาถึง 3 นาฬิกา ขอบคุณ